สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยเรื่องความน่าจะเป็นของตัวเลขกันนะคะเพื่อนๆ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลของงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ วันนี้ก็จะเป็นเลขชุด 3 ตัวตรงนะคะ แนวทางเลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 แนวทางรางวัลเลขหน้า 3 ตัว รางวัลเลขท้าย 3 ตัว สลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ก็จะมีเลขดังนี้นะคะเพื่อนๆ 109 121 926 432 361 863 571 180 389 094 596 และ 597 ค่ะ ฟังอีกรอบนะคะ ก็จะมี 109 121 926 432 361 863 571 180 39 โอ้ขอโทษค่ะ 389 094 596 และ 597 ค่ะ ชุด 3 ตัวตรง แนวทางเลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 แล้วก็แนวทางรางวัลเลขหน้า 3 ตัวรางวัลเลขท้าย 3 ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ งวดนี้ก็ชอบเลข 3 กับเลข 6 นะคะ เพื่อนๆ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ที่มีเลข 3 ก็มีหลายเลขอยู่นะคะ 432 361 863 389 ค่ะ ที่มีเลข 6 ก็ 926 361 863 และ 596 นะคะเพื่อนๆ งวดนี้ชอบเลข 3 กับเลข 6 นะคะ ชุด3ตัวตรงที่มีเลข3กับเลข6อยู่ด้วยกันก็จะมี361แล้วก็863นะคะ ที่ชอบมากก็น่าจะเป็น361นะคะเพื่อนๆ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะฟังเอาเพลินนะคะเพื่อนๆเรื่องตัวเลข ไว้เรามาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้รางวัลจะมีเลข3เลข6มาไหม รางวัลออก วันอังคารนะคะงวดนี้ มาลุ้น เลข3เลข6ด้วยกันนะคะว่าจะมาสักรางวัลไหม เดี๋ยวพอใกล้วันแล้วค่อยมาเน้นกันอีกทีนะคะเพื่อนๆตอนสรุปอย่าลืม ชมตอนสรุปด้วยนะคะ วันนี้ก็เอาชุด3ตัวตรงมาให้เพื่อนๆชม กันเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกคนที่มา รับชมนะคะไว้พบกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ